ครับ
รัดขึ้นมาอีก
ครับ
มีผักหวาน นี่ครับผักหวาน
นี่เห็นไหม วิถีชุมชนนะครับ โอ้นี่จาก
นี่เอาให้ให้
พี่จุนนะครับ
ให้กินน้ำสดๆเลยหวาน
อะไร ครับท่านผู้ชมโอ้วันนี้ก็มาเจอเพื่อนร่วมกวนจักรยาน <laughs> โชคดีนะครับ ชื่อคุณจุนนะครับสวัสดีครับคุณจุนครับครับนะครับ
ครับ
นี่นี่ก็อยู่ที่เขื่อนอ่ามูลบนนะครับนะ
คอนบุรีครับผม
อ่าคอนบุรีนะครับนะก็ได้มาเจอกันแล้วก็ได้ ได้รู้ข่าวนะครับว่าได้รู้ว่าพื้นที่บริเวณนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ บรรยากาศดีนะคุณจุนนะ
บรรยากาศดีครับอากาศเย็น
ครับครับ เนี่ย
วิววิวสวย
วิวสวยนะครับวิวสวยเนี่ยครับ เดี๋ยวดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะท่านผู้ชมนะ โอ้บรรยากาศสุดยอดนะครับนี่แหละเดี๋ยวท่านจะจุนจะพาไปวัด
ม่วง
วัดซับม่วงนะครับนะวัดซับม่วงนะครับ นี่ก็เป็นอีกทริปหนึ่งนะครับที่มาคอนบุรีครั้งแรกในชีวิตนะครับ <laughs> ก็ได้เจอเพื่อนร่วมทางนะครับที่ใจดีนะครับ ท่านจุนท่านก็อยู่ในตลาดคอนบุรีนะครับ นะครับ อืม
ช้างลง
ครับครับ อ๋อนี่ครับพี่จุพี่จุนบอกว่าช้างนะครับนี่ลงมาตรงนี้นะครับ
มาเล่นน้ำนี่ครับสปริงเดย์
นี่โอ้โหนี่นี่ทางเขามาเล่นน้ำนะครับท่านผู้ชมครับ
มา มาคลอดลูกมาตกลูกอยู่อยู่ตรงน้ำตก
อ๋อนี่มีมีช้างมาคลอดลูกด้วยทางน้ำตก
ตกลูกไป เมื่อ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 ประมาณต้นเดือนที่ผ่านมา
ครับก็ ครับ ครับ ก็ถือว่ายังเป็นธรรมชาติยังมี ฝูงช้างอยู่ เยอะไหมครับพี่จุนครับ
รอบนี้มาเกือบร้อยครับ
โอ้เกือบร้อยตัว
เกือบร้อยเกือบร้อยตัว
ไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชมเป็นร้อย โอ้โหเนี่ยครับ
เพราะว่ารู้สึกว่ารอบนี้จะผลักดัน เอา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 เข้าป่าลำบากอยู่เพราะมาเยอะ
อืม แล้วเวลาไล่ไล่ยังไงครับเวลาให้เขาเข้าป่าเคยต้อน
ก็มีป่าไม้ทับลานแล้วก็ชาวบ้านอาสา
อ๋ออ๋อ
ผู้นำ
ครับ
ช่วยกันมันจะมีระเบิดปิงปอง
อ๋อ
ไล่
ค่อยไล่เขาเข้าไป
ค่อยๆไล่ไปเพราะว่าช้างบางที
โอ้พี่จุนนี่ตรงนี้ที่ไหนครับพี่จุนนี่สวยมากเลยครับนี่
ทางเข้าวัด
ทางเข้าวัดนะครับท่านผู้ชม
ทางเข้าวัดทับม่วง
นะครับเนี่ย วัดซับม่วงนี้
ก็จะประมาณนี้ครับหน้าแล้ง
ครับ
ใบไม้ก็จะร่วง
เป็น ครับใบไม้จะร่วงสวยครับดูนี่ครับ เนี่ย ท่านผู้ชมครับ
เป็นทาง
อืม เหมาะสำหรับ ผู้ที่ชอบปั่นวิบากนะครับนี่ตอนนี้
ขาลุยขาลุย
ขาลุยนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะ ที่ได้มาเจอกันทีมนักปั่นนะครับ ต้นไม้สวยนะครับทำธรรมชาติครับครับ อ่า
เลาะชายเขา
เลาะชายเขาอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดมา
คอนบุรี
คอนบุรีก็นี่แหละนะครับมาเขื่อนมูลบนนะวัดซับม่วง ครับ
ช่วงนี้โดนเขาเก็บไปแล้ว
ครับ
ช่วงนี้ผักหวานจะรัด นี่ครับ อีกอีกสักไม่กี่วันก็จะ
ครับ
รัดขึ้นมาอีก
ครับ
มีผักหวาน นี่ครับผักหวาน
อืม ครับเห็นไหมผู้ชม
หวานป่า
หวานป่า
นี่ครับโอ้มียอดด้วย
อืม
นี่
นี่นะ วิถีชุมชนนะครับโอ้นี่จาก
นี่เอาให้ให้
พี่จุนนะครับ
ให้กินมันสดๆเลยหวาน
อะไร กินได้เหรอพี่จุน
กินสดๆเลยครับหวาน
เหรอ โอเคครับ
เคี้ยวสดๆเลย
ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็
บรรยากาศ
อันนี้วัดวัดวัดอะไรนะพี่จุน
ซับม่วง
วัดซับม่วงนะครับ
เขาที่เห็นนั่นคือเขาเขา
นำโดยไกด์กิตติมศักดิ์นะครับคุณจุนนะครับนี่ วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับ เนี่ยนะครับ มาตรงริมน้ำ นะเขื่อน มูลบน ตรงนู้นก็เป็นหน้าเขื่อนท่านผู้ชม
ครับฝั่งนู้นเป็นเขากระบุตรจะมี
ครับ
หินมหัศจรรย์คือหินแขวน
อืม ครับ
มีหินแขวนอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็มีถ้ำถ้ำค้างคาว
ครับ ครับ
บรรยากาศ
แต่บรรยากาศน่าน่า
ครับนะฮะ ชาวบ้านก็
อืมครับ
มาหาปลา
หาปลาที่เขื่อนนะครับ อ๋อ โอ้พี่จุนนี่ตรงนี้ที่ไหนครับพี่จุนนี่สวยมากเลยครับนี่
ทางเข้าวัด
ทางเข้าวัดนะครับท่านผู้ชม
เข้าวัดครับนี่
นะครับเนี่ย วัดซับม่วงนี้
มานี้ครับหน้าแล้ง
ครับ
ใบไม้ก็จะร่วง
เป็น ครับใบไม้จะร่วงสวยครับดูนี่ครับ เนี่ย ท่านผู้ชมครับ
ทาง
เหมาะสำหรับ ผู้ที่ชอบปั่นวิบากนะครับนี่ตอนนี้
ขาลุยขาลุย
ขาลุยนะครับนี่ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะ ที่ได้มาเจอกันทีมนักปั่นนะครับ ต้นไม้สวยนะครับทำธรรมชาตินะครับครับ อ่า
เลาะชายเขา
เลาะชายเขาอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดมา คอนบุรีก็นี่แหละนะครับมาเขื่อนมูลบนนะวัดซับม่วง ครับ
คนคนคนเก็บไปแล้ว
ครับ
ช่วงนี้ ขาดคนรัด นี่ครับ อีกอีกสักไม่กี่วันก็จะ
ครับ
รัดขึ้นมาอีก
ครับ
มีผักหวาน นี่ครับผักหวาน
อืมฮึ ครับเห็นไหมท่านผู้ชม
หวานป่า
นี่ผักหวานป่า
นี่ครับโอ้มียอดด้วย
นี่นะ วิถีชุมชนนะครับ โอ้ดีจาก
นี่เอาให้ให้
พี่จุนนะครับ
ให้กินสดๆเลยหวาน
อะไร กินได้เหรอพี่จุน
กินสดๆเลยครับหวาน
เหรอ โอเคครับ
เคี้ยวสดๆเลย
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ เรามาทราบประวัติของเขื่อนมูลบน สักนิดหนึ่งนะครับนะ เขื่อนมูลบนนั้น ได้มีโครงการศึกษาและสำรวจนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ แล้วก็ออกแบบเสร็จในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยเริ่มก่อสร้างนะครับในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้า แล้วก็แล้วเสร็จในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับนะ ซึ่งได้ เป็นการกักเก็บน้ำฝนปลายฤดูปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นครั้งแรก ซึ่ง น้ำเก็บ ได้สูงถึงระดับน้ำบวก สองร้อยสิบสาม มรทก คิดเป็นความจุก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ล้านลูกบาศก์นะครับ เป็นระดับความสูงบวก สองร้อยยี่สิบ ความจุ หนึ่งร้อยสามสิบ จุดเจ็ด ล้านนะครับ ครับ สำหรับเขื่อนมูลบนนั้นเป็นเขื่อนดินที่มีสันเขื่อนยาว เก้าร้อย เมตรนะครับ สูง สามสิบ เมตร เป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อ การเพาะปลูกในอำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมานะครับ ครับเขื่อนมูลบนนั้น จะเห็นว่านะพื้นที่อยู่ในบริเวณที่ ตั้งนะครับ จะมีภูเขาล้อมรอบนะครับนะ โดยเฉพาะในทางฝั่ง ทางนู้นนะครับนะ ถ้าถ้าไปถนนนู้นจะไปทาง สำนักสงฆ์ซับม่วงนะครับ เป็นเส้นทางปั่น จักรยานวิบาก ได้เลยนะครับนะ ซึ่งเป็นสถานที่สวยงาม แล้วก็เป็นเส้นทางที่ เรียกว่า เป็นประสบการณ์ ผ่านเข้าไปในป่านะครับนะ ก็จะมีป่าผักหวานป่าไผ่นะครับนะที่ผมไปแล้วก็มีต้นไม้นะโดยเฉพาะนะครับต้นมะกอกนะสุกเต็มต้นเลยนะครับ แล้วก็ทางด้าน ล่างนะครับของเขื่อนนะครับ เมื่อเราไปอีกทิศทางหนึ่งนะครับนะ ก็จะมีชายหาด นะบริเวณชายหาดก็ เหมือนกับ ชายหาดชลบุรีบางแสนนะครับ พัทยานะครับ ก็จะมี เก้าอี้นะครับ นั่งนะเก้าอี้ผ้าใบนั่งนะครับนะสำหรับนั่งทานอาหารนะครับนะอยู่ตรง บริเวณนี้นะครับ ซึ่งเราก็มานั่งทานอาหารแล้วก็มาสั่งอาหารนะครับ เครื่องดื่มต่างๆนะรับลม บรรยากาศดีๆนะครับ โดยเฉพาะในช่วง เย็นๆนะครับนะจะเห็นว่าสวยงามมากนะครับนะ นี่คือเขื่อนมูลบนนะครับนะ ตำบลจระเข้หินนะครับนะ อำเภอคอนบุรีท่านที่มาเที่ยวแล้วก็อย่าลืมแวะนะครับนะมาลองชมเส้นทางธรรมชาติ นะครับ บน เขื่อนมูลบนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แชร์กดติดตามในช่องชัยยาชาแนลนะครับ ก็คลิปหน้า พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ